สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเพจมูเตรู้มีวิธีการแก้บนที่จำไม่ได้มาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ วิธีแก้บนที่จำไม่ได้ หากใครที่ช่วงนี้ชีวิตติดขัด ไม่ราบรื่น ไม่แน่ใจว่าเคยไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้หรือเปล่า วันนี้ทางเพจ updateดวง เรามีคำตอบให้ค่ะ แน่นอนว่าการบนบานศาลกล่าว หรือการสาปแช่งนี้คงเป็นที่รู้จักกันตั้งแต่สมัยก่อน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน ความรัก การเรียน สุขภาพ สิ่งไหนที่ไม่ประสบความสำเร็จ หรือกลัวว่าจะไม่ประสบความสำเร็จ ก็จะมาขอพรอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้พรนั้นเกิดกับเรา เรียกได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเหมือนที่พึ่งพา หรือยึดเหนี่ยวทางจิตใจของคนไทยมาช้านาน การอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เมื่อครั้งอดีตชาติ หรือชาติปัจจุบัน ในบางครั้งเราก็พูดบนบานศาลกล่าวเอาไว้ แต่กลับลืมแก้บน แต่กลับลืมไปแก้บนที่ขอเอาไว้ ซึ่งวิธีการถอนคำอธิษฐาน แก้บนที่จำไม่ได้ด้วยบุญ ในครั้งนี้จะหมายรวมถึงการสาบาน หรือไปสาปแช่งใครต่อใคร ที่เคยโกรธแค้นเคืองไว้เช่นกัน เริ่มตั้งแต่ตั้งจิตให้มั่นคงเสียก่อน แล้วกล่าวนะโมสามจบ ข้าพเจ้า ชื่อและนามสกุล ด้วยสัจจะอธิษฐานในอดีตชาติ และในชาตินี้ เอาเรื่องที่เราจำได้ เรื่องไหนจำไม่ได้ไม่ต้องพูด สิ่งของใดๆที่ได้บนบานศาลกล่าว หรือสาปแช่ง ที่จำได้ก็ดี และที่จำไม่ได้ก็ดี มาถึงบัดนี้ข้าพเจ้าขอถอนคำอธิษฐาน บนบานสาบาน สาปแช่งทั้งหมด ถวายแก้บนทั้งหมดนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวร ดวงจิตวิญญาณทั้งหลายโปรดมารับ โปรดมาโมทนา โปรดมาอโหสิกรรม และโปรดสงเคราะห์ตามความประสงค์ของข้าพเจ้าในครั้งนี้ โปรดถอนตัวจากอุปสรรคทั้งปวง ทั้งในเรื่องการงาน การเงิน สุขภาพ ขอโปรดเมตตาให้ข้าพเจ้าได้พบแต่กรรมดี บุญกุศลที่เคยทำมา มีความสุข ความเจริญรุ่งเรือง จนตราบเท่าเข้าสู่นิพพานเทิน แต่ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ